สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เราเข้ามาเก็บเห็ดผึ้งหวานค่ะ แก่รอเลยอะ แก่แล้วไงอะ แล้วเสียแล้วแล้วแล้ว แก่รอเลย เสียดายไม่ได้มา ไม่ต้องวิ่งนะ ลมไม่ต้องลุก เออ อะไร เฮ็ดอะไร เอา 10 รถได้นะ 10 รถแล้วนะ โอ้โห ดอกใหญ่
น่าจะขา
ได้แต่ขา
น่าจะขา
อือหือ มาบอกเลย อันไหนตุ้ม
นั่นน่ะ เห็นเป็น
เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนยนะ โอเค เสียดายไม่มาจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ด ดูอะ โอ้ย หลา คิดว่ามันจะยังไม่ออก ก็เลยไม่มา ที่ไหนได้ รอป้าด้วย อย่าเพิ่งเก็บนะ ดอกนี้ตัดยังไงนี่ พบเจอตอนเฒ่าแล้ว โอ้ย เสียดายไหม ขาก็จะไม่ได้แล้ววะ นี่ก็เจอเฒ่าอีกแล้ว โอ้ ขา โอ้เอ้ย ไม่ได้เอาเป๋ามา ขา โอ้โห ดอกเดียว ใหญ่มาก แล้วนี่ <laughs> ทำไมสั่นแท้ละอันนี้ โอว่าจะได้ไหม
น่าจะได้อยู่
อุ้ย สวยอะ แกงโคตรหวานเลย ดีนะเอาเตามาด้วยวันนี้ แกงสด
ๆ นี่ได้แต่ขา
ได้แต่ขา บางทีก็กวางเขาก็กินรอเรา นี่ก็แก่แล้ว แก่แล้วไงอะ โอ้ย มีแต่แก่ๆ อ้อยเอ้ย อู้ อ้อยขาใหญ่
เดินตรงไปอีกหน่อย
ไหน นี่ไงดอกหนึ่งอ้อยมาที่นี่มานี่เร็วๆเราไม่ต้องลุก ไม่
แล้วก็ตรงตั้งถังไว้ดอกนึงสวยอยู่
โอ เค เร็วๆ แม้เมื่อก่อนวิ่งแย่งกันนึกทำเป็น ไหน โอเดินไปแล้วไม่มี
แก่แล้วไงอ่ะ
แก่แล้วก็แก่เลย
แก่แล้วไงอ่ะ
ดูดิ ใหญ่แกดูดอกเนี่ย <laughs>
มึงบ่ลงตนป่าที่มึงเคยป่าถือนักเนี่ย
เอา ใส่กระเป๋าลุยเลย รายวันเหรอเนี่ย
รายวันเลยเนาะ
งานเหมาล่ะ
มันมาก็
ดอกใหญ่มากเลย ไม่ได้โอ้นิ่มละ เนี่ย
อันนู้นน่าจะได้อยู่
โอ้เสียดายพอดูดิ ตัดดิ ขาก็ยังดีป่ะ อุ้ยเอาดึงให้ได้อู้ มันจะใส่ใหญ่ๆเอาขา
เราว่าเอาไซส์ใหญ่ลงไปเก็บไหม จะไหวพายไหม
เอาเป๋า
พายเอาหาว่าได้เป็นตาม
เป้ไง
โอ้ย ดอกใหญ่
สงสารคนป่วยเด้ ไม่นุกเลย เอา
โอ้โห
งานเหมาดิ
มาเล่นๆนะมาจริงๆ
รู้ยังว่าทำไมต้องมีกระเป๋า ชาวดอย
จะเอาเสียงก่อน
ทีอะไรไหม
เทมาเสียเดี๋ยวมันเสีย ยิบเอา มันจะใหญ่ๆนี่เหตุผลว่าทำไมถึงอยากมีกระเป๋าชาวดอยดูอลูดอกมันแต่ละดอกอู้ย ไม่ปัดขี้ดินเลยจะใครไม่รู้
เหลืองเราก็ได้เยอะอยู่นะตรงนั้นแก
ห่วงแต่เฮ็ดเหลืองนั่นแหละอันแน่ดอกนั่นแหละขี้เลมาก
อะไรของเพื่อนเนี่ย
รู้อะปะโอคิดดูว่าเนี่ยจะเต็มเป่าแล้ว สุดยอดเลย
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านได้ละ
ถามนะ
เฮ็ดอะไร กินได้ไหมคะ
ถามไม่ได้
อุ้ย
<laughs> ผิดกฎ
เห็นแล้ว
เห็นละ
โอเอาโอคือมาไม่เห็นว่ะ
โอ้ยกระบอกโอเนาะ มันแม่มันจะไม่เห็น เนี่ย
มีคนเก็บไปก่อนเราแล้วตุม
ก็บอกแล้วแกนะไม่เชื่อ
ๆอะไรอุปกรณ์ เอาไว้ให้ป้าถ่ายรูปก่อน อะไรนะ
นะ
ทำไมถนัด อยากหัว
<laughs> อย่ามาหัวเด้ อย่ามาหัวขวนเพื่อนเด้ <laughs> อยากเป็นยูทูบบ้าแต่มันไม่ถนัดเลย
ถังประกบเลยอ่ะ งามสง่า เก็บให้เพื่อนก่อนนะเพื่อนไม่มีแรง สวย มีหนอนด้วย
ก็มาตัดขาเหรอวะ
เขาคงไม่เอาอันใหญ่มั้ง เขาไม่รู้ว่าทำเห็ดสามรสได้ เสียดายเราไม่มานะ ถ้าเรามานะ ลำบากอีก ดอกสวยอ่ะ โอ้โห พี่น้องสาวเลียวเรากดชัตเตอร์ยังไม่รู้ โอ้โห
ยังไม่ได้กดเลย
อย่าลืมกดติดตามอ้อย
โอ้
ตี้ไอแหนน
หมู่บ้าน หมู่บ้านนะคะหมู่บ้านเห็ด
อ้อยตี้ไอแหนนนอนตะแคงเก็บเห็ดวิถีชีวิต พี่น้อง
ไม่กดชัตเตอร์
พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามอ้อย ตี้ไอแหนนนะคะ
โอ้ยได้แต่ขามันแก
ดูเอา ใส่ลมใส่หัวดิ เอาหน้าทางนี้ทางนี้ หัวใส่หัวข้างบน หันหน้ามาแล้วสิ ไม่แอบใหญ่มาก โหไม่ ทำหน้าให้มันสดชื่นหนูจะเห็นเห็ดมาก่อนวิ่งใส่วิ่งใส่
เดี๋ยวเขาจะว่าป่วยไม่จริง <laughs> อีนี่มึงยังมี มึงยังมีหน้าตาไปไอ้นี่อีกเหรอปะติ เสียดายมากเลยแกเนาะ
ถ้าเรามากำลังพอดีนะ เน่าแล้วมั้งเน่าแล้ว
ขาได้ไอ้นี่ขามันได้เอาขาไปทำสามรส เพื่อนได้กินแน่
10 รสอ่ะ
ห้ามแย่งกันนะ
ลืมบอกแกทอด ปลามาลองกินดู
ไม่บอกเมื่อเช้าเราก็ทอดไก่
เดินผ่านมาได้ไงไม่เห็นน่ะ เอาก็มองต้นไม้อยู่เด้
เพื่อนเนาะ
เราก็มองไม้อยู่เด้อ้อย เราก็มองตรงไม้ทำไมเราไม่เห็นอ่ะ
เพื่อน งูไปย่างตายค่ะ เงือดคักบ่พี่น้อง
พี่น้องอีกแล้ว
เอาแต่ยามันตกแท่นเนาะ
มันไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
บังตาแล้วก็บังใจเธอ จนเราแก่แล้วเนาะ
ไว้ดูหัวใจฮะ ไหน
อะไรไม่เอา
เอาแต่ขาคน
เอาแต่ขาคน ขาไม่สวยก็ไม่เอา
ขา ยังไม่รู้จักอีกเหรอ แก่แล้วไง โอ้ได้แต่แก่ๆเลยเสียดาย มา3 วันที่แล้วกำลังจะพอดี อ๋อกลัวมันไม่ออกเนาะ เซียนไม่สนใจเลยเซียนเนี่ย อู้ สวย ขาดีนี่แหละ แก่แล้วเป็นไง แก่แล้วเอาขามันสิ
บ้านได้เห็ดเป็นตะกร้าแล้ว
เจอแล้ว สวย สวยแบบ โอ้มันมาหาเห็ดนะมันไปไหน ถามโอไปไหน ก็เดินหาเห็ดให้ป้าไง อยากได้สัก10 ป่า นี่ผึ้งอีกแบบหนึ่ง
ผึ้งไอ้นี่ไง
ผึ้งมั่นตือ
ได้แต่ขาวผึ้งหวาน ขาก็ ไม่ค่อยจะดี
<laughs> ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ อ้อยติไอแนนด้วยนะคะ ถ่ายอย่างคืนนะคะแต่ว่าลืมกดชัตเตอร์ค่ะ นี่
ความสามารถ
นี่ นี่เอาเอาเอา เอา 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 เอา
เล่นเดี๋ยวหัวเราะเพื่อนนี่ความสามารถเฉพาะตัว ได้อยู่นะดอกก็สวยเอาไป
พึ่งได้สวยนี่แหละพี่น้องค่ะ
เด้อคนเอ้ยดอกสวย ดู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  เราเดินผ่านได้ยังไงนะ เราก็เดินมาตรงนี้นะ
เราไม่ได้เดินมา
โอ้ดอกสวยดอกแรกนะคะ
นอกนั้นมีแต่
นอกนั้นมีแต่อะไร ไม่ถ่ายให้เพื่อนบ้างเลย
เอา <laughs> ไม่สองมือไม่ได้ โอ้ก้มไม่ได้แล้ว เดี๋ยว ตั้งไม่ได้นะ เห็นยัง เห็นยัง อู้ดูออกมาเลยโอ้แหวบ แหวบ นอน ไม่รอแล้ว ไม่รอเก็บเลย มองไกลๆอู้ ก็เน่า อันนี้จะเหลือไหม โอ้ย ได้ขา ดอกใหญ่มากเลยอ้อย มีแต่ดอกใหญ่ๆ สองดอก ขาใหญ่มาก เอาขาก็ได้ หนอน นี่ดอกหนึ่ง อู้ ดอกตูม โดนกัด <laughs> หัวหาย จะได้ ดอกนี้ดิ คงจะไม่ไหวแล้ว เอาละอะไรเพื่อน กำลังจะเก็บเห็ดฟาง ไหน อู้สวยอะดอกเนี่ย
ก็คนสวยเจอนะแก คนสวยเจอ
มันไม่เคยออกเลยเนาะ
หรือว่ามันจะเคยออกแต่เราไม่เคยมาดู
เออ จ้าจ้า สวยด้วย พึ่งดิ ดอกเดียว สวย ไหน อู้สวยด้วย แล้วถ่ายรูปจะไปก่อน
ดูอะไรลอยกินสายพิษอีกเพื่อนแล้ว
หัวบากอ่ะ อุ้ยอะไรกัดมัน เหมือนรอยกระต่ายเนาะ
ขายังแน่นปิ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่นะแต่ดอกมันไปแล้ว ไม่เป็นไรเรากินขาเราชอบกินขา
นู่นน่ะดอกนึงมา
ลูกมันจะฉลาดไหม
ไม่ใช่ไม่ อู้ เจอดอกหนึ่งเพื่อน แก่แล้วไง เอ้ยไม่ได้เลย รอยกวางเขากิน เฮ็ดจ้ะ เขี่ยแบบนี้เลยจ้ะ ไม่ใช่ว่าแต่ คนกินนะจ้ะกวางก็กินดูรอยเขา เสียดายมาไม่ทันกวาง ป๊าดเห็ดไหม ดอกงามๆเราไม่มีเลย
พี่เด็ก
ไหน
ดอกงาม
ดอกงามๆเราไม่มีเลยนะคะ ดีแต่ดอกนี้เลยนะคะ เห็ดที่สวยเราก็มีนะคะ
เลือกเห็ดที่จะแกงดิ
คลิปนี้ขอลาก่อนดีจ้าจ้าไปแกงเห็ดก่อนเด้อจ้า